Run. Run!
โคตรชอบเลยเพลงวงของของวง ปานเซเซเนี่ยนะ
ก็ ฉันต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
เอกเดินนำผมหน่อยผมไม่มีไฟฉาย
ไปไม่ต้องตามผมมา
ดึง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 
ไป
ดึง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 
อ๋อแกฉันต้องเอาอะไรไปบ้างอ่ะ
มา
ดึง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 ไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้เดินเข้ามาตัวเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีขึ้นสิบแล้วเฮ้ย
เหรอ
ห้องไหนห้องไหน
ลงแล้วลงแล้ว
ต้องไป
ไม่มันขึ้นของมันปกติแล้วถ้ามันไม่ลาก
มันขึ้นเพราะว่ามันแสดงอภินิหารไว้
เออ
ต้องหัวใจ ไม่เป็นไรเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าในเจ้ากันเพื่อนและคน
ไหนวะ
อะไรอยู่ไหน
อยู่ตรงห้องใต้ดินเนี่ย
เฮ้ยมาจุดยุทธศาสตร์ดิ
ไหนวะ อ้าว
สร้างมันไว้เบื่อเรา โมไม่เล่นเหรอวะ
เล่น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 เดินอยู่เนี่ยตาม
โมจะเข้าทำโมไม่ไม่เล่น
เย็นเปล่า
มึงเอาไฟฉายมาให้กูมาไอเบส
เดี๋ยวเท่าไรห้องเนี้ย
กูรู้สึกว่ากูไม่ไม่มีห้องเนี้ย กูรู้สึกว่ากูมองทางไม่เห็นเลยเพราะกูถือเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย ไป อยู่ชั้นใต้ดินแน่เลยข้างบนไม่มี กูว่าแน่นอนใช่
มีแสงส่องมาจาก
ตึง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 
ข้างบน ข้างบน
เหมือนกันนะ
กูก็มอง
ไม่มีว่ะ
กระดูกกระดูกกระดูก
กูก็มองไม่เห็น
ถ่าย มานี่ดิมึงลงมาดิ
เอากล้องมา เอากล้องมา
ถ่ายข้างล่างอ้าวไม่เกียร์กล้องมึงเอาวิดีโอมาห้องนี้ไม่มี
อะไรกูถ่ายแล้ว
หัวใจ
มันอยู่ห้องไหนวะ
ไม่เป็น
กูถ่ายรูปแล้วนะ
ผมว่ามันอยู่ห้องนั้นวะ ห้องเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้แมพ
ห้องนี้มันอยู่ สักวันคงได้เจอรู้ลาย
ดา ดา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 ไม่มีสิบแปดสิบหกปกติเนี่ย
แล้วมันอยู่ข้างบน
มีที่ไหนชั้นสอง
มี
ผมว่ามันอยู่เนี่ยห้องโถงเนี่ยใช่ไหม
ยองนี้แน่เลย
ให้เอาอี
ไม่มี
เอ็ม เอฟ ไปก่อนปะ
ไม่มีเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นผีไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยฮะไปขโมยหมีมาเฉยเลย
มึงมึงจะเอาหมีมึงคืนมึงออกมาหน้าบ้านเลยนะไอ้สัสแล้วใครเอาสมุดมาวางไว้หน้าบ้านเนี่ยมันจะลอยออกมาเขียนไง
ไม่ยังไม่ยังไม่เจอมันก็เอาวางไว้ก่อนสิ
เฮ้ยมันแสดงอภินิหารแล้วมันแสดง
Hello where are you มันชื่ออะไรวะยังไม่ทันได้ดูอะไรเลย
มันชื่ออ่าลุนลุสเทเลอร์
รุทเทเลอร์รถเทเลอร์เอาไอ้เหี้ย spirit box ไม่มี
อยู่ของผมทำไมของมันบักบักวะมันแนะนำอะไรบ้าง
อุ้ย
อี เอ็ม เอฟ
ไฟกระพริบ
เอ้ยต้องถ่ายรูปผีอะไรด้วย
ถ่ายรูปผีหาห้องสิบองศาไงไอ้สัตว์ต่ำกว่าสิบองศา
เอ้ยนี่ quest quest ง่ายอยู่
เฟซมันจะอันเดียวกันใช่ปะ
เออ
อ่าเดินเข้าเดินเข้ารถแล้วกระตุก
กู
นะ
เฉย
ตกใจเหี้ยเบส
ตา ใครมาเขียน
ไฟกระตุกห้องกูไหม
โลกจะตามี
ไม่มัน
เดียทีเชียวไป
จะถือ อี เอ็ม เอฟ ไปให้ก็ได้
ไปให้
อี เอ็ม เอฟ อยู่หน้าบ้านใช่ปะล่ะ
มีแสงส่องมาจากเบื้องบน
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
กังวลไอคนที่แบบวัดอุณหภูมินะเขาก็เดินหนีกูนะกูก็จะแบบ
เฮ้ยส่องสมุดดิ มันหงายหน้าป่ะนะหงายดิ
ไม่
อี เอ็ม เอฟ อยู่
ไม่
ผม
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้คิดว่ามันมืด
ผมมีไฟฉายแล้วไง Hello where are you
ไม่ เท่าไรเท่า
Where are you
เธอใจ
เฮ้ย ตรงนี้แปดองศา
ไหน
อ้าวได้แล้ว
ไหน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 
เก้าองศาอุ้ยเสียงที่อะไรวะ
เฮ้ยอยู่นี่
เคียวอยู่ไหน
เออมันอยู่ห้องครัว
สองสองสองผมมันอยู่ในจาน
ไม่มันอยู่ห้องนี้
มันอยู่ในจานข้าว
ห้องนี้ เอก
มันตีสองห้องนี้มันไม่ตี
สรุปอยู่ห้องไหน
ห้องนี้เย็น
เนี่ยมันอยู่นี่
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้โอ้ย
โรงรถเหรอ
ซีอยู่นี่หน้าประตูเลย
ห้องครัวใช่ไหม
คุยกับมันดิ มันอยู่นี่เลย
วางไว้เถอะเอาสมุดมาวางดิ
เท่าไหร่ อี เอ็ม เอฟ อะ
กูกำลังเซ็ต
สี่
เซ็ตของก่อน
มันอยู่นี่มันอยู่นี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 ่อยู่อยู่ตรงโมอะตามหลังโมอยู่อะ
ฮะ
ผมตามหลังโมอยู่
ตามฉันเหรอ
กูถามแม่ง where are you ทีนึงแม่งมาเลย
กดไมค์อะไรถามอ่ะ
ว้าวแม่งแม่งไม่
ฮะ
ฮะ
ดังแล้วเงียบไปละ
where are you โมถามเลยวะ
Hello
ไม่กดกด ไมค์ถามทำยังไงนะ
Are you here?
อะไรนะ
Hello
กดไมค์ถามทำยังไง
กดตัว B
ก็พูดไปเลย กด V น่ะ กด B กด B น่ะ
Where are you
Where are you?
อ๋อใครเปิดไฟวะเอ้ยไม่ได้เปิดนะเนี่ยผมไม่ได้เปิดนะอันเนี้ย
Can you Can you hear me?
แม่งเปิดเฉยเลย
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้แหละ
Can you hear me?
Turn on the light
อ่าเกียวเกียว
Open the door.
ฮะ
Open the door.
เกียวออกมากินยาหน่อยไหมห้าสิบกว่าแล้วนะ
Hey.
เอ้ย
Open the door.
เอกกับอีใครวะเกียวออกมา
เฮ้ย
กินยาก่อนสี่สิบแล้ว
Open the door. หรือว่ามันโกรธที่เราขโมยหมีมันวะ
แล้วเขาออกมาอยู่ข้างนอกกันสองคนเลย
แล้วมันอะไร
กูก็เพิ่งมา
เพิ่งเดินตามมาเมื่อกี้
ตืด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 
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกับผมสภาพย่ำแย่อย่างวะ
Ghost photo of the ghost ถ่ายรูปผี
ใช่
กูจะถ่ายไงเนี่ย คุยไปด้วย ถ่ายไปด้วยไง <chuckles>
ไปเลย
ต้องมีคนไปถ่ายรูปผี
มาด้วยกันหน่อย
อย่าไปกระจุกกันที่รถดิ
เอาโมไปไหนวะ
ตามหลังอยู่
ไอ้เบสอะ
ค้างไปแล้วอะแป๊บนึง
ก็วิ่งไป
ไอ้เบสอยู่ไหนอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ข้างล่างมึง
เว็บอยู่บนบนรถ แต่หากว่ารักมันทำให้ใจต้องเจ็บ ก็ทิ้งมันไปตามหา
มันปิดไฟห้องนี้วะ
ไม่ใช่ใครต้องหัวใจ
มันอยู่ลงรถต่อไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่อยู่ตรงรถอยู่ในกล่องกึ่งห้องครัวเนี่ย
เท่าไร กัน ขอผมพูดกับมันเอง เดี๋ยวผมจะเรียกมันมาให้
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลมันจะตอบ
E หรือ V วะ
เอ้ยมันดับไฟห้องข้างในไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
มันดับไฟห้องนี้
ฮัลโหล Are you here?
มันต้องกด V หรือ V นะ
มันอยู่ห้องนี้แหละ ห้อง
Can you talk to me?
ตัว บี
Can you speak? Can you speak?
ดู E
Can you speak? Can you speak Thailand? Can you speak
Where are you
Where are you from? I'm from Japan.
ซิกกระดุด
I love
เหรอ
hamburger.
ไม่ไงฝาร้องไงแต่
อ๋อ
เออเหี้ยเฮ้ยอย่ามาให้กูเฮ้ย
ผมปิดผมปิด
อะไรแล้วโอ้ก็ไม่บอก
มันต้องปิดไฟคุยมันถึงจะเจอ
Are you friendly?
เฮ้ย เฮ้ยมีใครเปิด
ไอคนถ่ายกล้องอะมายืนดีๆ
มีใคร เดี๋ยวมีใครเปิดประตูลง เอ้ยมีใครเปิดประตูห้องใต้ดินปะน่ะ
Are you friendly?
ไม่มีเอ้ยไม่ประตูมันเปิดอยู่แล้วลงกันไปเนี่ย
อ๋อ
Why are you here?
เฮ้ย เสียงเสียงไม้ดังอ่ะ
What is your location?
Show yourself.
What is your location? มันไม่ตอบอ่ะ
Bloody Mary.
ลั่น ให้ Panic.
Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary
Hello.
เฮ้ย
อุ้ย
Hello. Turn off the light.
กระพริบ Fuck ghost.
เฮ้ยเมื่อกี้สามเมื่อกี้ลบสามอ๋อห้า สี่
Turn on the light.
นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
Turn off the light.
Fuck you มันอยู่ห้องนั้นแหละ
ตรงเนี้ยอุณหภูมิตรงเนี้ยไม่ไม่คงที่อ่ะ
Can you speak? Are you close? Make a sound. Talk to me. Open the door.
พูดทุกคำเลย
We are friends. Hey.
เหยียบ เกลือ
Are you? Hey you. เฮ้ย
เอ้ยตอบอ่ะ
ตอบว่า
ตอบอยู่ฮัลโหล
Hello. Can you speak? Hello.
ตอบ spirit box อะ
ไมค์กูเสีย ป่าวะ มันตอบครั้งเดียวเอง ไม่เอาดิ ตอบเยอะกว่านี้ดิ Are you here? Are you angry? Are you angry?
ขอวัดไข้หน่อยจ้า
แล้วไม่มีใครอยู่กูเลย กูปล่อยกู angry กับมัน
ไม่ เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนไอ้เนี่ยอะไรนะอะไรวะ
เราไม่เราไม่เอามาให้พร้อม
มีโกดมีโกดโอเค
มึงมี ghost แล้วมึงก็ไม่บอก ghost อะไร มันก็มีอยู่แล้วผีในบ้านอ่ะ
มีโกดไม่มีนะมันมีแต่มีแต่เวท
จะแววยูวีมือมันถือได้ไม่กี่อันเอง
ไอเบสบอกมี ghost orb ไหนมึงเห็นยังไงอะไม่เห็นมี
เห็นตรงประตูข้างในประตู
เอ้ย ไปแล้ว
น่ะเห็นไหมบินอีกแล้วเนี่ย
นะเออ
โฟโต้สโคป
มี ghost orb
เหลือกี่ตัววะเนี่ย
เดี๋ยวนะกดสอง
โปรตไกด์จิน
เจ้า
กดเปิดหนังสือยังไงนะ
แม ตัวเจ
เปิดตัว J ใส่ไป Spirit Box Ghost Orb
อันแรกใส่อันแรกว่า
มันจะ
Spirit Box ใช่ไหม
เออ
ใช่
ใส่อะไรก็ได้ก็มี
มันตอบ spirit box ก่อนแล้ว
จะใส่อะไรก่อนก็ได้
เจอ ghost orb
อ๋อ Spirit Box
มี Poltergeist
โอ้
Jinn แล้วก็ Mare ฉะนั้น
เอ้ยดูไฟว่ะ
ใครก็ได้มือว่างๆเนี่ย ถือของไปโยนมาในห้องมึงใครเอาของในบ้านไปโยนใส่ในไว้ในห้อง
ก็มีไฟฉายเดินนำนี่
เออ เฮ้ย มันเหยียบเกลือ
เปิดไฟก่อนแล้วสมุดอยู่ไหน
เฮ้ยอะ เฮ้ยโยนโยนโยนอัดโยนอัดไว้ในห้อง
ย้ายของ
อะไรโยนได้โยนโยนไปโยนไปอืมกาน้ำด้วยอ่ะ ถ้ามันปาของกลับมาแสดงว่าเป็น poltergeist เว้ย
อ้าวไฟดับไอ้เหี้ยแม่งดับไฟ
อุ้ย
โอ
เหี้ยมาแล้ว
้แม่งห่อใส่ว่ะ
ถ้าหากว่ารักมันทำให้ใจต้องเจ็บ
อะไรอ่ะ
Show yourself Show yourself
เอกโยนของใส่มัน
Show yourself
ไอเบสไปไหน
โอ้
เปิดประตูก่อน
มี ฮัลโหล
มันรู้กันเขียน กันเขียนได้ไง
มึงได้ยินกูไหมมึงได้ยินกูไหมฮะมึงได้ยินกูไหมเหี้ยผี
บัดดี้แมรี่
บัดดี้แมรี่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 โมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะยังโดนผีหักกุดเลยเฮ้ยโยนอีกดิไม่ช่วยกันโยนเลยทำไมกูโยนอยู่คนเดียววะ
เอาเหรอ
อะไรโยนนะนี่
เนี่ยโยนเข้าไป
กลัวซ่อมแทงกันนี่
โยนเข้าไปเนี่ยอะไรโยนได้เนี่ยโยนเข้าไปเอามีดเนี่ยมามากูพร้อมแทงนะกูพร้อมแทง
ฮะ
แล้วใครเก็บกล้องนะโม
กูพร้อมแทงเฮ้ย
เฮ้ยห้า
อะไร
กดผิด
ห้า
ห้า
ห้าเอาแล้ว
อี เอ็ม เอฟห้า
โมจะเก็บกล้องทำไม
แล้ว ใคร
จิน
กดผิด
ไม่รู้ใคร ใคร
จิน
มันคือจินเหรอ
เออ
เฮ้ยเราต้องเจอตัวมันด้วย
โมโมยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยกูว่าโดนหักคออยู่นะ
ก็ว่าแล้วทำไมเอาของไปปาใส่มันแล้วแม่ง
หนึ่งหนึ่งตั้งกล้องยังไงนะ
นะ
เก็บกล้องมาเฉยเลย
เฮ้ย ตั้ง เมื่อกี้เก็บเมื่อกี้เผลอกดเก็บกล้องอ่ะตั้งกล้องยังไงนะ
ไม่ต้องตั้งแล้ว
ต้องตั้งแล้ว
เรารู้แล้วมันคือตัวอะไรแต่ว่าเรายังไม่กลับเราต้องเอา
อ๋อ
object ให้ผ่านก่อน
กลับก่อนก็ได้ไหมไปเอาของ
เนี่ยเหลือถ่ายรูปเนี่ยจะได้ตังค์อย่างเยอะเลยเนี่ยดูดู quest
ใครยังไม่ใครยังไม่กินยามากินซะ
กินแล้วมึงพูดด้วย
เอามาเดี๋ยวผมพูดเองอะ
เอาเอากล้องมากล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่กับโมนี่
อยู่กับไอ้เบสไง
เบสขอกล้อง
เฮ้ย กล้องไหน
ต้องถ่ายรูป
อันนี้กล้องวิดีโอไม่รู้เอากลับมาด้วยแล้ว
ไปมันตอบสนองทุกคนเราต้องไปรวมกันตรงนั้นเดี๋ยว
กินยาด้วย
เออไม่กินนะล้อไม่งออกมาเลย
ต้องไปทำให้มันยั่วยุโมโหโมโกรธ
บอกมัน
คือไฟกับพริบก็ไม่รู้หาอะไร
บอกมันว่า บอกมันว่า
Fuck you. Fuck this shit.
give us sign
Give us a sign. Where are you? Come on, baby. Woo. Fuck you. Fuck, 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 fuck.
โยนโยนเข้าไปมันอยู่ในห้องนั้นแหละมันไม่ชอบเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรเราก็อยู่ด้วยกันก่อนดิเอ้า
สัตว์นึกว่าล่า Fuck, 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 fuck.
มันยืน มันยืนตรงนี้เอ้า
ไอคนมีไฟฉาย
Bloody Mary, Bloody Mary, show yourself.
เออไป
Bloody Mary.
เรียกมันดิเมซิโบไลดอนเด็ดใครเปิดไฟกับพริบวะ
Let's do ลินไลลเล
เดี๋ยวบอกให้มันโชว์ดิ
Show yourself.
Bloody Mary ปิดไฟดิปิดไฟในห้องดิปิดไฟที่ไม่ปิดไฟมันจะออกให้ไหมเนี่ย
เออจินมันมันมันอ่อนแอไม่ใช่เหรอถ้ามันได้เปิดไฟอะฮะ
เออใช่
เฮ้ย
ไม่แต่ผีมันต้องปิดไฟ
เฮ้ยมันขยับประตู
ประตูไหน
ประตูหน้าเราเนี่ย
Where are you
มันอยู่นี่แหละให้มันโชว์ดิ
Show yourself
อืม
Show yourself
ไฟนะ ดับไฟหน้าบ้านแล้ว
ปิดหมด
Fuck you เฮ้ย
ไปออกมาดิ come on
Come on
come on come on come on baby ให้กู
ให้คุกกี้ทำนายกันเคยซื้อฟอร์จูนคุกกี้
Hello Show yourself เอ้ยมันเปิดไฟนู่นมา
Bloody Mary
Hello สบายสบายสบาย
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ติดไฟมันจะไม่โชว์พลังเอากูเปิดให้ก็ได้ไอสัตว์ถ้ามึงต้องการเฮ้ยแล้วจะกระพริบไฟทำไมเนี่ย
ไม่ได้กระพริบผมมานั่งยกนั่งนั่งนั่งอย่างเงี้ยเลย
อ้าวมันดับไฟเฉยเลยไอ้สัตว์
ทำทำไมมึงก็อ่อนแอดิเอ้าไปเปิดไฟ
Where are you Show yourself การที่จะทำให้ผีมันโกรธมันยากนะเนี่ย
เบสมึงเอาไฟม่วงอะส่องในห้องนั้นไว้ดิไอ้เบสไอ้เบส
หึ
เอาไฟม่วงส่องห้องไว้
กู ส่องไป
Come on
กูส่องไปสองรอบแล้วเนี่ย
มึงไม่ต้องเข้าไป
ผีมันไม่โกรธอ่ะมันชื่ออะไรวะ
มันชื่อลูน
ลูน
เออลูนเทเลอร์
ลูนเทเลอร์
What the fuck is that
What the fuck ลูนเทเลอร์
ซักไม้ดิ
Suck my dick
เฮ้ย
เฮ้ย
กล้องกูลั่นกล้องลั่นกล้องลั่น
อะไรอะ
เมื่อกี้อะไรแวบผ่านหน้ากูเปล่าวะ
เอออะไรมันแวบผ่านหน้าวะ
อีดอก กูตกใจอีรูปอีเนี่ย อีรู
ลูนเทเลอร์
อ้าวมึงขยับประตูให้ตรงทำไมอะ
What the fuck ลูนเทเลอร์
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
แต่หากว่ารักมันทำเจ้านี้
โอ้ย ตายเลย ใครตาย โม
ตายตาย
ไม่มี ไปแล้วได้รูปมาแล้วได้รูปมาแล้ว
ไม่มันหลอกเฉยมันหลอกเฉย
ได้ดูแล้วใช่ไหม
เออได้ทั้งมึงทั้งทั้งรูปเลยอะ <chuckles> ไอ้เหี้ยกำลังจะใส่เดียวกับไอ้เบส
ไม่ ๆ
What the fuck ลูนเทเลอร์
หรือว่ามันต้องให้ใครค่าสมองลดต่ำ มันถึงจะโผล่วะ
ไม่เกี่ยว
นี่ ก็กูเหลือห้าเนี่ย
เกี่ยวกัน
เมื่อกี้ถ้าสมองลดต่ำอะคือมันพร้อมฆ่าเนี่ยมันจะฆ่าไอ้เบสแต่ว่ามันยังไม่ฆ่าเมื่อกี้มันโชว์อภินิหารเฉยๆ
อา
โอเค
อันที่ สาม คืออะไรอะ?
อี เอ เอฟ ห้า
กินตอบกินเลย
อี เอ็ม เอฟห้า
แล้วก็อันสุดท้ายโกดไทยคือจิน
จิน เมซึโบจินไล
ใช่
ดอทเน็ต
ใช่ ทีนี้เราก็เสร็จ quest แล้วเราก็ได้ตังค์แล้วได้ อี พี อย่างงามงาม
ไปแล้วนะ
กูจะใจหายแวบเลยพี่เกี้ย
ไม่มันไม่ได้ฆ่าถ้ามันเดินมาเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ถ้าไฟไม่กระพริบอ่ะมันแค่นี่เฉยมันจะ
อยู่ดีๆก็แฮ่
ไม่
มาหลอก
ไอ้ที่มันกูตกใจคือมันเดินมาหน้ากูเต็มหน้ากูไง
ก็กูบอกเอามันเดินมาหามึง
อยู่ดีๆก็เข้ามาจูบแบบแฮ่ เดี๋ยวมาไปห้องน้ำก่อนปวดฉี่เลย
แตก เยี่ยวแตกเลยเหรอ
เดี๋ยวเจอ
ระวังโดน
ไม่ไม่ไม่
ระวังโดนนะ
เราอยู่ในห้องน้ำนะ
เชียร้อยแปดสิบ
โอ้ย
ไปได้ได้เวลาเอาเงินคืน
อ๋อ
เอ้ากูหลุดกูหลุดห้องห้องเลยเหรอ
อ้าวหลุดห้องเลยสัตว์เอ้ยร้อยแปดสิบ
เชี่ย
หายหมดเลยเหรอ
สร้างใหม่ก็ได้